สวัสดีครับ มาพบกับช่องranadpradnahteeอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> หลังจากที่เราหายไปหลายเดือนเลยนะครับ ประมาณเท่าไหร่ 3-4 เดือนได้มั้ง ตอนนี้ครับเราก็จะมาโปรโมทร้านของ อาผมนะครับ เป็นร้านอยู่เล็กๆนะครับ หน้าบ้านก็ไม่ได้เล็กนะ อยู่หน้าบ้านนะครับ ของจังหวัด นครราชสีมาครับ หรือโคราชนี่เอง บรรยากาศก็จะ ร่มรื่นแบบนี้แหละครับ มีแต่งด้วยพวกต้นไม้ แล้วก็เป็นทำเป็นชั้นๆนะครับ มีต้นไม้ ทำเป็นเก้าอี้ครับ แล้วก็เป็นดีเทลพวกยงพวกหญ้าแล้วก็ลายล้อมด้วยต้น ปาล์ม มะพร้าวแล้วก็มะยงชิดนะครับ มันเป็นชั้น แล้วก็เป็นแนวแบบยังไงอะ เป็นแนวแบบเหมือนแบบ เป็นแบบป่าครับ <laughs> ก็จะ เนี่ยครับร่มรื่นมากนะครับ แล้วก็อันนี้คือหน้าร้านของเรานะครับ เป็นจุด ชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปครับ แล้วก็ตรงนั้นก็เหมือนกันครับ เป็นจุดถ่ายรูปที่ ถ้าทำเสร็จน่าจะสวย อีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ เป็นชั้นหญ้าครับหญ้าพัน สักพันหนึ่งนะครับ <laughs> ครับ นี่ครับ ร่มรื่นมากครับ จริงๆถ้า ฝนมันฟ้ามันไม่ครึ้มมันจะสวยกว่านี้นะแต่ ครึ้มมากเลยอ่ะ
เอาเริ่มดิ
เอาแล้วเหรอ <laughs> นี่ครับ เป็นบรรยากาศเมื่อยามฝนตกนะครับ มันก็เป็นประมาณนี้แหละครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับ ถึงร้านของพวกเราจะยังไม่เปิดนะครับ แต่ตอนนี้มี รับออเดอร์นะครับ เป็นร้าน เหมือนเป็นร้านทางออนไลน์แหละ คือยังไม่มีหน้าร้านนะครับ มีแค่รับทำออเดอร์อยู่ นี่ครับคือสภาพข้างหลัง นะครับ นี่คือสภาพ เขาเรียกว่าอะไรนะ โต๊ะทำงาน โต๊ะทำกาแฟ นะครับ นี่ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ชื่อร้านนะครับ Pixton coffee นี่นะครับ ใครสนใจมาตามกันได้นะครับผม ร่มรื่นเหลือเกินนะครับ มัน เห็นบรรยากาศสบายๆแบบนี้แล้วมันแบบ มีความสุขนะครับ มา ก่อนกลับ อุ้ยใครเนี่ย <laughs> โอ้ยไม่เอาลูก อ่ะ งั้นก่อนกลับงั้นก่อนไป เราเอาสักเพลงไหม เอาสักเพลงไหมครับ